หนู
ไปลูกไปหนู่นไปขี่ม้าไปขี่ม้า ไปขี่ม้านู่นไปขี่ม้าแล้ว
ว่ามันเป็นเรื่องแรง
อันยุบัวขาวแม่ ไอ้เปียกเปียกไอ้เปียกเปียก ไอ้เปียกเปียกเปียกเป็นไรทำเองนี่หนูทำต้องทำเองหนูต้องทำเองยังไง อ๋อลงปึ๊บอ่ะไป เอาขี่พี่พลอยมาขี่ พี่พลอยมาขี่คนละข้างแล้ว พี่พลอยขี่ฝั่งโน้น พี่พลอยขี่เลยพี่น้อง เด็กเพิ่งจะขี่ได้ อึ๊บ เอานั่งตรงนั้นนะ พี่เพชรนั่งตรงนี้คนละ12.1พอกันพี่น้องเอา ได้ไงเอาขาใส่ด้วยเอาขา เอาขาย่างนี่แม่เอาขาย่างเอาขาย่างพื้น นี่ไง ปึ๊บนี่ไง นี่ไง นี่ไง เอเอ เอเอ เอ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  เอเอ จะลงบอกนะอย่ากระโดดนะคะ ต้องบอกยายนะคะถ้าใครจะลงนะคะเสียงนะคะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยค่ะ โอเค พี่พลอยลงไหม ปึ๊บอ๋อจะอ๋อเฮ็ดให้น้องกิน โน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  นี่จะแกล้งโทรศัพท์ย้ายหนึ่งคน ข้าปลานี่ปลา นี่ปลาลูกปลา ไป ไปหายายกันก่อนแล้วค่อยมานะลูกเนาะ เราไปดูนกตรงนั้นน่ะนก ไอ้นั่นน่ะ มาเราไปดูนกไปดูนกฝั่งนี้ระวังระวังอุ้ย โคตรเสียวค่อยๆไปแน่ลูกไปแห้งมันเจ็บ ลูกเอ้ยลูก ไฟสิออกสิเปิดไฟ ดูเดิน ประเภทใส่งานนี่ต้องใส่คุณเพชรแต่คุณเพชรนี่ไว้คุณพูดไปแล้วพี่น้อง <laughs> น้ำชายมา ห้องน้ำผู้ชายมาเฮ้ย <laughs> เร็วเร็วเร็ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
พี่
มา
โอ้ยแลนมาเอา
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับคุณลุงมาแล้วนั่นสวัสดีค่ะ อ๋อ กอดอ้ายนั่น โอ้ โอ้ โอ้ย มึงเจ้าเบิ่งพุ่น พุ่นน่ะ ฮะ
ไอ้ลูกบอลมา
ของผมนี่แหละ
ลูกบอลของ
ตาดีแท้
จับไหมพ่อ จิ๊บ
มา ลุงขอนะ
ลุงขอเลยเร็ว เอาให้ลุง โอ้ย ขอมือ ไม่ใช่ขอมือ ขอลูกบอล
เอาให้ลุงก่อนเร็ว
โอ้ย เป็นไหน
ไปละ ไปลุงไหม
ไปออกกำลังกายหน่อยค่ะ
ไปรดน้ำต้นไม้
โอ้ ขอ <laughs> ขอ
เล่นเอาไปไว้คืนที่บ้าน โอเคไหม
เออ หัวพ่อตาย หัวตาย
ไปรดน้ำกับลุงไหม ไม่ ไม่ ไม่
ไปมันจะตกน้ำ
บืนบืนแล้ว บืนบืนแล้วนั่น บืนบืนแล้วนั่น
เฮ้ย
ถอย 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 เออ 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 อะไร
มา มา ไปเอาที่บ้าน มา มา ไปเอาที่บ้าน ไปเอาที่บ้าน มา